สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อ มาลูกค้าครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ที่ว่า
อันนี้ซื้อทุเรียนให้
นี่
เจ๊อ้อยกุ้งสด
อ๋อนี่เขาซื้อเรียนอะไรนี่เขาเลยซื้อให้ครับ
แล้วก็อันนี้ไข่เต่าของพี่จินนี่
อ๋อ ที่ว่าวันนั้นเรามา
ของพี่ซินนี่ที่สวีเดน
เขาซื้อฝากครับที่บอกว่าซื้อมาฝากนี่ก็มีนี่ ก็บอกว่าไม่มีรถไปซื้อไข่เต่าเนาะ
ครับ
เนี่ยเราก็ซื้อไข่เต่ามาแล้วนี่จากนี่ ชอบไหมครับ
นี่คือไข่อะ
ฮะ
นี่เป็นไอ้รถเขียวครับ
อ๋อใช่ใช่ครับแต่อันนี้เราก็แค่ติดต่อมาจะมาขายรถไง
ใช่เห็นว่าติดต่อมาจะมาขายรถอะ
ขายรถใช่ไหม
ขายคันไหน
ไอ้สีแดงเนี่ย
อ๋อสีแดง
สีแดง
อ๋อวันนี้จะขายสีแดง
ครับ
รถอยู่ไหนอ๋อนู้นหรือเปล่าโอ้นู่นนี่แล้วหนึ่ง
อ๋อ นู่นใช่ไหม
ครั้งใหญ่ครับที่รถแต่ครั้งนี้
อ๋อ พาไปดูรถก่อนได้ไหม
ครับ
เออนี่เขาจะขายรถเออแต่ว่าคุณเสมียนพอจะตีราคารถได้ไหมตอนนี้
ได้อยู่
เดี๋ยวนี้ทุเรียนจะกินเลยไหมหรือว่าไงเดี๋ยวจะเก็บไปก่อน
ไอ้เป็นไอ้รถสีเขียวครับวันเลย รถสีเขียววัน
อ๋อจะใช้รถวันนี้ก็จะขายรถ
ครับ
อืม เอางี้ก็ เดี๋ยวพาไปดูรถก่อนดีกว่าเนาะ
ครับ
พาไปดูรถก่อนนะ
พาไปดูพาไปดูมา
นี่ใช่ไหมที่จะขาย
นี่วันนี้ใหญ่ครับวันนี้วันเลย
อ๋อครับ มันน่าจะแค่ว่าไม่ได้ทำประกันต่อ
รถรุ่นอะไรเนี่ย
ไอ้สีแดง
อ๋อ
แดงคือ Honda LS
เฮ้ยคุณเสมียนรู้เลยอันนี้คือรุ่น
รุ่น2537
อ๋อไม่ผลิตในปี2537
ใช่
อ๋อเป็นรถสองจังหวะ
ใช่จ้ะ
เฮ้ยนี่เขายังจะเล่นเหรอเนี่ย อันนี้ลูกค้าอันนี้เป็นรถใครครับเนี่ย
นี่รถสีเขียวครับ
ฮะ
รถสีเขียว
อ๋อรถที่แบบ
นี่รถไอ้ยังนี่ยังใหญ่เลยสีใหม่เอา
แน่ใจนะว่าจะขาย เขาก็แน่ใจที่จะขายแหละแต่
ขายเท่าไหร่
มัน ขายเท่าไหร่ จะขายเท่าไหร่ครับ
ไอ้กิโลบาท
เฮ้ยเป็นไงนะ
หมื่นกว่าบาท
ผมดูอยู่
มันได้แค่8,000
ไอ้ ไอ้การนี่
มันได้แค่8,000
อืม
ยังจำกันแต่สีใหม่กับเก่าก็ซื้อรถแต่ใหญ่
มันได้เท่าไหร่ครับ
ได้8,000
ครับ
มันได้8,000เองนะครับ
อันใหญ่สีใหม่เก่าก็ยังตัวนี้
มันสีมันก็เก่าไปตามผมก็เข้าใจแหละแต่ว่ารถมันเขาเล่นไงในกระแส
เขาไม่เล่นกันแล้วอ่ะรุ่นเนี้ย
เขาไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่นะครับถ้าในกลุ่มเขาขายกันเท่าไหร่รู้พอรู้ไหม
6-7 พันอ่ะ
อืม
แต่นี่ให้8,000ก็สูงแล้วนะ
อืม
มีรถไอ้เสียให้จะซื้อให้ซื้อรถซื้อใหม่
อ๋อการที่กะว่าขายคันนี้ก็จะไปซื้อใหม่
ครับ
จะไปซื้อร้านผมไหมล่ะผมซื้อให้ผมกล้าซื้อให้นะแต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อรถคันนี้ให้ต้องไปซื้อรถร้านเราได้ไหมล่ะเนาะ
ใช่
ผมกล้าซื้อให้นะ
ถ้าให้เราซื้อรถคันนี้นะ
อืม
ต้องไปออกรถร้านเรานะ
อืม
โอเคไหม
โอเค
แล้วจะเอาราคาเท่าไหร่ครับ ชัวร์ๆเลย
เป็นเป็นไอ้รับรถแต่ยุ่งยาว
เอาคนต่อไปดิเขาอยากได้ขนาดนั้น
ได้แค่8,000อ่ะ
ครับ
อืม
เอา8,000ไหม
กันคือกันคือ
นิดหนึ่งเลย
คือรถแต่เขาแดงคือรถแต่
อ๋อเขาขอหน่อยเพราะว่า ขอเพิ่มอีกสักหน่อยเดียวขอเพิ่มสักหน่อยเอาขอเพิ่มเท่าไหร่ครับขอเพิ่ม
คืออะไรคือทางตังไว้ระหว่างทะเบียน
เอาเพิ่มอีก450
ขอเพิ่มเท่าไหร่นะ
อีก450
เอาขอเพิ่มอีก
เอาให้ 8,500ไป
เอาแบบอืม
เป็นไอ้รถเป็นไงที่รถซื้อใหม่ก็เก่าก็ที่ไอ้ สีแดงเนี่ย
อ๋อทำไมมัน
อ๋อจะเอาสีแดงเหมือนเดิม
ครับ
แต่8,500นะ
อืม
เป็นไอ้รถแต่ก็ซื้อใหม่ก็เก่าซื้อก็ซื้อว่าไอ้สีแดงก็ซื้อใหม่รถแต่ก็ซื้อใหม่เก่า
ที่ร้านผมน่ะเหรอ
ครับ
สีแดงอะเหรอมันปีไหน
สีแดงนะ
ปีไหนปีใหม่ไหม ปีล่าสุดปี68เลย
ก็ปี68อ่ะ
อืมมันปี68ปีใหม่อยู่แล้วครับ
เก่าก็ซื้อใหม่เอา
ขายเก่าจะซื้อใหม่
ครับ
มันก็แน่นอนแล้วแหละ
นี่ผมยาวผมดีก็ซื้อมาพอยาวเลยซื้อเลย
อ๋อที่จะเอาเนี่ยจะเอาแบบนั้นเลยเหรอ
ครับ
มันจะมีเหรอกุญแจยาวงั้น ก็อยากได้กุญแจยาวขนาดเนี้ย
โอ้
ไม่คันนี้คือจะขายไม่ดีกว่า
ครับ
ขายไหม
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ที่ผมให้ไปเมื่อกี้
ราคาเท่าไหร่
ที่รถบาทจะซื้อให้
โอ้โหไม่ได้
เสียยาวถึงไอ้นอกจะซื้อใหม่เขา
มันไม่ได้ครับมันหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทไม่ได้ได้แค่8,500
เต็มที่แล้วจริงๆเนี่ยรถดูรถซะบ้างเนี่ย
เนี่ยเต็มที่แล้ว สภาพเหมือนสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
มัน มันสตาร์ทติดเลย
คือเป็นไอ้รถเสียให้ ซื้อให้ก็ซื้อใหม่
คันนี้เนี่ยนะ
ครับ
โอ้
นี่เขายาวอยู่ผมอยากซื้อใหม่อะ
ขนาดไหน
แล้วรถจะกินรถใจลูกเขา
กุญแจที่ฝากไว้อะ
ครับ
แล้วยังไงแล้วรถคันนี้มีกุญแจไหมครับเนี่ย
ครับมันคือซื้อใบไป
โอ้ ทำไงดีครับเนี่ย
ไม่มีกุญแจเราต้องซื้อใหม่เลย
เออ เอาไม่มีกุญแจราคาเลยเท่าไหร่อันนี้ เมื่อกี้ให้เป็นมาไม่มีกุญแจเลยเท่าไหร่
เอา6,000พอ
พันใหญ่พันเก่าก็คือไอ้จ้าไอ้เหลืองไอ้
นั่นแหละ 6,000
ไอ้จ้า
6,000 เลยครับ
เอา
ไอ้จ้า
ตาม
6,000 แหละ
ซื้อใหม่ก็เก่าก็คือไอ้รถเขียวไอ้ยาวๆเลย
เอารถที่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมันยาว
อ๋อรถที่ไอไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนี่คือ
กุญแจมันยาว
มันยาวแต่คันนี้คือมัน
มันสั้น
สั้น
เป็นที่รถตามของซื้อใหม่เขาก็ชื่อ
โอ้โหงานมันก็งานเหนื่อยทางร้านอย่างนั้นนะผมก็ช่วยยึดไปแล้วก็ตอนนี้ก็จะมาให้หาเรื่องกุญแจอะไรดิผม <laughs> คุณจะขายไม่ดีกว่า
ครับ
สรุปว่าขายไม่ขาย
ใช่ครับแต่ว่านี่เรา ไอ้เป็นไอ้รถเขียวไอ้ สีแดงที่รถเขียวไอ้ ไปเป็นไร
ผมคงให้ราคาตามเหมือนคันสีแดงไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ
ใช่
ตกลงไปเลย
ได้แค่6,000
อันนี้ใหญ่ รถตื้อไอ้สีแดงสีเขียวไอ้ ที่เป็นไอ้ จ้าที่เรื่องสีแดงเนี่ย
ผมว่าเขาห่วงเรื่องสีมากกว่า
อืม
แค่ห่วงไม่รถสรุปรถคันนี้เนี่ยที่จอดเนี่ยที่ขายเนี่ยมันสีอะไร
ไอ้สีแดงครับ
อ๋อสีแดงแล้วที่ขายไปน่ะสีอะไร
สีเขียวให้สี
อ่าสี
เขา
อ๋อแล้วคน เสมียนผมใส่เนี่ยเสื้ออยู่ตัวเนี้ยเสื้อสีอะไร
ไอ้สีแดง
อ๋อ อันนี้
ไอ้สีแดง
เสื้อนี้สีอะไร
สีไอ้สีแดงสีไอ้เขียวยาว
เสื้อนี้สีอะไรเนี่ย
เนี่ย
เขียวยาวสีใหม่ชื่อไอ้ลูกบาศก์ที่ซื้อขึ้นใหม่
ผมก็เข้าใจเลยว่าไปซื้อตลาดแต่ผมอยากรู้ว่าเสื้อตัวเนี้ยที่ใส่เนี่ย
เขียวยาว
สีอะไร
ไอ้สีแดงอ่ะ ยาว
ไม่
สีแดงอ่ะ
คุณดูเอาให้ดูเสื้อใกล้ๆเลยดีกว่า
เสื้อสีอะไร
ไอ้สีแดง
กางเกงคุณสีอะไร
สีเหลือง
อ๋อแล้วเสื้อ
สีเหลือง
แล้วรถสี อะไรครับ
ไอ้สีเหลืองไอ้เก๋ง
อ๋อ สีเหลือง
สีเหลือง
นี่เสานี่แหละ
อ๋อ เอาว่าเขาอ๋อเขาน่าจะอยากประมาณว่าอยากขับรถคันสีแดงแต่ติดสติกเกอร์เป็นรถคันนี้สีเหลืองใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เขาน่าจะแบบว่าเรื่องความแบบเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์
ใช่ใช่
ใช่ไหมอยากให้ผมแบบว่าอยากซื้อรถสีอะไร
ไอ้สีแดง
แล้วติดรถสติกเกอร์เป็น
ไอ้ตื้อไอ้เรื่องไอ้ซื้อให้ซื้อจะอยากจะซื้อใหม่
อ๋อ ว่าอะไรวะ
อยากรถสีแดงแต่สติกเกอร์เป็นสีเหลือง
อ๋อ
เพลงก็ร้องเพลงก็ออกกันเลยครับว่านี่เพลงร้อง
อ๋อ อ๋อถ้าร้องเป็นเพลงก็สามารถออกมาได้เลย
ครับ
อ๋อเอาไม่ต้องร้อง
เอาลองนี่
เอาลองเอาเพลงอะไรครับ
เป็นสิ่งที่เธอมันร้องขึ้นเธอไป นี่ร่างก็เพลงก็ว่าหรือว่า
อ๋อเป็นเพลงอะไรเพลงวิชา
เพลงอะไรเนี่ย
ไอ้จ้าที่เรียกละ
เมื่อกี้เพลงอะไรครับ
นี่เป็นนี่ นี่เป็นอย่างนี้ จ้าที่เลือกให้เรื่องจะอยากให้ที่ใหม่
เอางี้ดีกว่าผมคิดว่าเรื่องไอ้เนี่ยสรุปว่าขายในราคาเนี่ยเท่าไหร่นะ
6,000
6,000
ครับ
ขายไหมครับ ถ้าขายผมเอารถเป็นเรื่องกุญแจเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาผมเอารถไปก่อน
เป็นไอ้จ้าก็จะเป็นเจ้าเจ้า
อ๋อต้อง
ร่วงเหรอ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าจะ ร้องเพลงต้องมีกีตาร์ ใช่ไหมครับผม
จ้าไอ้เหลืองอ่ะไอ้
กีตาร์สีเหลือง
เป็นใครไอ้รถไอ้ที่สีแดง
โหคุณมันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกว่ารถของผมมันมีทุกสี มีหลายสีแล้ว
สีเรา ถึงไอ้มายาวมาจำกันนี่
อืมขนาดไหน
ไอ้ จ้า
เอางี้ดีกว่าผมก็จะซื้อแหละแต่ว่าก็นัดเอางี้เอากุญแจมาก่อนดีไหมให้มีกุญแจก่อนค่อยมาซื้อไหม
อืมเอากุญแจมา
กุญแจมาก่อนผมก็ขายผมไม่กล้า
เอากุญแจมาก่อนเนาะ
เออ
เป็นไอ้ จ้าสีเหลืองให้ไอ้เกียร์ยาเกียร์สีใหม่เอา
โอ้โหผมก็เข้าใจแหละ
นี่นี่
ไหนมันไม่
นี่นี่สีเหลืองอ่ะ
อ๋อ อันนี้สีอะไร
สีเหลือง
รถสี
นี่สีแดงไงสีใหม่
อ๋อกางเกงสีอะไร
ไอ้สีแดง
รอง
เกียร์ยาเกียร์เนี่ย
อ๋อรองเท้าสีอะไร
ข้าว
รองเท้าสีอะไร
สีเหลือง
ขาวสีเหลือง
โอเคเอางี้ผม
เริ่ม
เข้าใจแล้วแต่ว่าเอางี้ว่าเอาง่ายๆเลยนี่ทุเรียนที่ผมซื้อมาให้เนี่ย เนี่ยของ ให้นะอ่ะทุเรียนสีอะไรครับ
สีแดง
อ๋ออ่ะกินได้ไหมครับ อ่ะกินให้หน่อยเพื่อว่าเป็นกำลังใจทางร้านครับที่
กินให้ดูหน่อย
ครับ กินครับ เป็นไงครับ
อะไร
อืมสรุปว่าวันนี้จะเอาทุเรียนไปก่อนเนาะ
ครับ
ส่วนรถนะผมยังไม่เอาไปแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีกุญแจ
อืมมันไม่มีกุญแจ
งั้นเดี๋ยววันไหนพร้อมก็
พัน เราไปตีได้เป็น
เออ
หลายหมื่น
เออเออเออเฮ้ยเดี๋ยวยุงยุงกัด เออ โอเค
ครับ
ผมว่าผม ไปดูร้านที่ร้านผมดีกว่าเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกันเนาะไปเซ็นสัญญาที่ร้านเดี๋ยวผมออกอนุมัติให้เหมือนเดิมเฮ้ยเครดิตเขาเสียไหมเนี่ย เฮ้ย
เสีย
ยุงอีกแล้ว อืมอ๋อตัวเดิม ตัวเดิม
บ้านสายชิวขายดีไม่มีวันหยุด ลูกค้าฝากใจมาเสือกันเพียบ